Scared not get mushroom เหรอ
You think we get mushroom?
เอ้ามี rain มันก็ต้อง get mushroom สิใช่ไหม
It's a little bit rain.
ไปวันนี้จะพาไปดูไปส่องเห็ดอีกแล้ว มีฝนตกเมื่อ2 วันที่แล้ว เราจะไปส่องป่าเห็ดอีกแล้วนะเผื่อว่าจะได้เห็ดมากินนะ
Let the hunting beginning.
โอ้โห มาอีกแล้ว อะไรนะ Let the hunting beginning เลยเหรอ
Let's hunting mushroom.
โอเคไปนี่ไป hunting mushroom ด้วยกัน
Not scare the mushroom. No?
เออไปละ
Be quiet. No?
โอ้โห quiet เลยเหรอ mushroom ไม่ใช่ animal ว้า
Yeah, but you remember they're hiding always, huh? Like animals. You go one way, you not see.
เออ
You go back. Oh, here, full, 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 full. Huh?
เออ จริงนั่นแหละ เวลาเดินหาเห็ดไม่เห็นหรอกแต่เดินกลับอาจจะเห็นเห็ด ไปหาเก็บเห็ดด้วยกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ช่องของเราจะพามาเก็บเห็ดนะ หลังจากฝนตกไปประมาณ2 วันที่แล้ว วันนี้เราก็จะมาส่องป่ากันนะ ไม่รู้จะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บนะ แต่ว่าวันนี้เราจะเก็บเห็ดกันละวันเนี้ยที่ป่าเดิมๆตรงนี้นะ อุปกรณ์พร้อม มีดพร้อม ไปลุย
Go hunting now.
ดู hunting อ่ะ
I don't know.
โอ้ I see far away เลยเนี่ย นี่ไง yellow
Yeah, I see too. Look at look, look.
ระวัง ระวังเหยียบเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่
Look at this, look at this.
อุ้ยอุ้ยฝนตกมา2 วันที่แล้วเด้อ
<laughs>
อุ้ยดอกใหญ่ขึ้นมาเลยอ่ะ นี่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 โอ้โหดอกใหญ่มากนู่เห็นไหมโอ้โหข้างในนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี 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 มีนู่นเป็นกลุ่มเลย เปิดให้ดูหน่อย ว้าว ว้าว แห้งไปหน่อยนึง ข้างหลังฮัตเบิลนี่ก็เยอะเลยเนี่ย นี่ไง มันอยู่ในหญ้า แล้วก็ข้างใน เก็บเห็ดดีกว่า วิมัน wet อยู่นะ under อ่ะมิสเตอร์ อุ๊ย โอ้โห นี่ดอกใหญ่มาก อวบมาก โอ้โห ใหญ่ เห็ดแห้งหมดเลย นี่ก็เป็นเห็ดที่เราได้เมื่อตะกี้นะ <laughs> ได้มาหน่อยนึง เห็ดมันแห้ง เพราะว่า2 วันแบบอากาศมันร้อนอ่ะ เออ หมดแล้วตรงนั้นน่ะ เกลี้ยงเลย ไม่รู้ว่าข้างในนี้จะมีไหมนะ แต่เห็นดอกเหลืองๆอยู่นะ หุยนี่ไง สีเหลืองๆ ว้าว นี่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  กำลังขึ้นก็มี โอ้โอ้โหเต็มเลย โอ้โหเหมือนดอกไม้ โอ้เหมือนดอกไม้ นี่ โอ้โหอันนี้ก็ใช่ นี่เต็มเลยเนี่ย โอ้โห นี่ ยิ่งกว่าดอกไม้ สวยมาก สวยมาก นี่ เฮ้ย หาที่ตั้งกล้องก่อนนะ นี่คือเห็ดที่เราเก็บได้จากตรงนั้นนะ ฝรั่งเก็บเห็ดได้กี่ดอกจ้า ว้าว
Handful.
อ่า good.
This is all one one.
เออ โอนวัน จริงๆมันจะชอบมีตรงนี้เลยนะ อุ้ย เฮ้ย ใช่ ใช่เลย โอ้โหยงามมาก ฝรั่งเจอเห็ด ดอกใหญ่ โอ้โห งามมาก งามมาก แสดงว่าแถวนี้ก็ต้องมีอีกแน่ๆเลย
One room, one room, one room, one room.
สองดอกอะไรเงี้ย
Oh, yeah.
เจอ <laughs> โอ้โห งามเชียว อ่ะ you hold this one ได้
Oh, it's destroyed now because the stick was with grass here.
มันอยู่ในหญ้า มันแบบพยายาม try to grow up ไง
Mm. Look ugly now.
ไม่เป็นไร กินได้ อร่อยดี อุ้ย คันยูฮัน จริงเหรอ
But it looks so.
ทำไมลูกโซโอนจัง
Yeah. But maybe not see it 2, 3 days before.
เออ โอ้โห โอนแล้ว The first คันยูฮัน เน่าเลย โอ้ยเสียดายมาก เห็ดผึ้งดอกแรก อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน
Yeah.
<sighs> น่าจะเป็นที่เราเก็บเมื่องวดก่อนแหละ แสดงว่ามันมาแล้วดิ เห็ดผึ้งอ่ะ โอ้มาแล้ว นี่ไง โอ้บลูเบอรี่ป่านี้ลูกเล็ก ไม่เหมือนบลูเบอรี่ป่าข้างๆหมู่บ้านที่เราอยู่ อันนี้ก็เป็นป่าข้างๆหมู่บ้านเหมือนกันแหละ ก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมาเลย เก็บแบบมือเปล่า ไม่มีถุงมือ ดอกใหญ่ มันชอบขึ้นแบบเนี้ย ในกอหญ้าแบบเนี้ย โอ้นี่ไง โอ้ยแม่เจ้าเต็มเลย โอ้ <laughs> เห็นหนึ่งดอกแต่คำแบบ โอ้โหแสบตามากค่ะเนี่ย เยอะมาก มาแล้วฝนตกแรงๆเมื่อวานก่อน2 วันที่แล้ว ตรงนี้อีกพวกหนึ่ง เก็บออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาตัดทีเดียว ว้าว อุ้ย ยิ่งเก็บยิ่งเจอตรงนู้นยิ่งดอกใหญ่ โอ้ เห็ดมาแล้ว เต็มป่า ดูไอ้กลุ่มนี้โอ้ อุ้ยนี่เลย อยู่ใต้หญ้านะแล้วมันก็เป็นแบบเป็นแผงเลยอ่ะ เป็นแผงเลย โอ้ สวยงามมาก โอ้ อยู่ใต้ต้นบลูเบอร์รี่ งาม โอ้โหที่เดิม ที่เก่า เห็นไหมนี่ดอกเหลืองๆ ฮ่อยังกระทองคำ เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย ข้างในนู้นก็มี เก็บกันดีกว่านะ อาซาบัน this side you find ใช่ไหม You อ้าว have เยอะแยะ here ไหนฟูนฟูนเอามาดูหน่อย
Look my stash there.
อุ้ย ฝรั่งเก็ตฟูนฟูน แสดงว่าข้างในนั้นต้องเต็มแน่ๆเลย โอ้โหฝรั่งเก็ตแต่ดอกงามๆเลยเว้ย นี่
Some
ใช้ได้เลย
strange fly bugs bit me here.
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ยังไม่ใส่รองอาร์มมาก็เป็นอย่างนั้นแหละ
Yeah, that was not so.
เราก็เอาไปแค่นี้พอแล้วนะ แค่นี้ก็อิ่มแล้ว ว่าจะพอแล้วกลับแล้ว เอ้า walk before ทำไมไม่เห็นน่ะ
Because the sun comes strange. You not see them.
เทนจะไปแล้วก็มาเจอ
Huh?
จะพอแล้วก็มาเจอด้วย ทำไมเน่าอย่างนี้ โอ้แมงก็เยอะรำคาญมากเลย ไปเถอะ ได้แล้ว แรป <laughs> กลับบ้านดีกว่า ได้พอกินแล้วเนี่ย อยากกินพันธุ์ยูหาเลยนะ <laughs> ไม่เจอ อาเธอร์มาสลุงอะไรก็ไม่รู้สึกกรออฟเหมือนกัน แสดงว่า ต้องมีเห็ดผึ้งออกแน่ๆใช่ไหม